มีโอกาสไม่มากนักนะคะ ที่โครงการคฤหาสน์หรูระดับ Super Luxury บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ จะอยู่ติดถนนเส้นหลักสำคัญอย่างบรมราชชนนีตอนต้น โดยจุดเด่นของโครงการนี้นอกจาก location ที่อยู่ติดถนนใหญ่ที่เชื่อมต่อได้ง่ายหลายเส้นทางแล้ว ยังออกแบบเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านทุกหลังที่จะไม่มีหลังไหนเลยที่ติดกับรั้วโครงการ ภายในซอยยูนิตน้อยเพียง 4-6 หลังเท่านั้น พร้อมด้วยต้นไม้ใหญ่รอบโครงการเพื่อเพิ่มความ p r i v a t ไปอีกระดับ อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยถึง 7 ระดับ และระบบไฟฟ้าใต้ดินทั้งโครงการเพื่อเพิ่มความสวยงาม ตัวบ้านออกแบบสไตล์ Modern Classic สวยหรูหรา มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันค่ะ ทั้งที่จอดรถแยกส่วน magnetic และ shock sensor และมีปั๊มน้ำมาให้ถึง 2 ตัวเลยค่ะ นี่เป็นเพียงจุดเด่นหลักๆ ของที่นี่เท่านั้น กับโครงการคฤหาสน์หรู Exclusive เพียง 71 ครอบครัวเท่านั้นค่ะ ราคาโครงการนี้จะอยู่ที่ 30-60 ล้านบาท และยังเป็นแบรนด์คุณภาพระดับสูงสุดจาก Central Pattana อีกด้วย ที่นี่นิยามบรมราชชนนีค่ะ บรรยากาศภายในโครงการนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่สายไฟลงใต้ดินทั้งโครงการทำให้ทัศนียภาพเนี่ยสวยมาก ๆ บวกกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ทั่วโครงการ ซึ่งเราจะเห็นสีเขียวตัดกับหน้าบ้านสวยๆ Modern Classic style ทำให้ที่นี่มีกลิ่นอายความคลาสสิกของสไตล์ยุโรปและ timeless มาก ๆ ค่ะ จะบอกว่าที่นี่วางผังโครงการมาได้ดีมาก โดยบ้านทั้งหมดเนี่ยจะออกแบบมาให้ไม่มีส่วนไหนติดกับรั้วโครงการเลย โดยจะมีต้นไม้สูงเพื่อบังสายตาทำให้สมาชิกในบ้านทุกคนได้รับความ p r i v a t มากยิ่งขึ้น บ้านที่เราจะมารีวิววันนี้คือ Type New Grandeur ค่ะ โดยบ้านที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นบ้านมาตรฐานที่ได้ตามนี้ไปเลยนะคะ โดยพื้นที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 163.3 ตารางวา และราคาอยู่ที่ 52 ล้านบาทค่ะ โดยความพิเศษของหลังนี้นะคะ เริ่มต้นไปตั้งแต่เลขที่บ้านเลยเลขสวยมากๆ 62/62 ทำให้ผลรวมของบ้านหลังนี้เท่ากับ 16 ค่ะ ซึ่งแปลว่าคนในบ้านเนี่ยจะประสบความสำเร็จแบบที่คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ เข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอเลยก็คือโรงจอดรถในร่มแบบแยกส่วนค่ะ ซึ่งสามารถรองรับได้สูงสุดถึง 4 ที่จอดรถเลยนะคะ ข้อดีของที่จอดรถในร่มนะคะ ก็คือรถของเราเนี่ยจะไม่โดนแดดโดนฝนเลยละค่ะ แล้วก็ไอเดียที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำเลยก็คือทำ automatic garage สวยๆนะคะทำให้เพิ่มความพรีเมียมแล้วก็ความสะดวกสบายในบ้านของเราได้อีก เดี๋ยวพาทุกคนมาดูตรงนี้กันก่อนค่ะ ทางโครงการเนี่ยเขาเดินระบบไฟ 3 เฟสมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราสามารถติดตั้ง EV Charger ได้เลย บ้านไหนที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยสบายหายห่วงแน่นอน และโซนจอดรถของเรานะคะ ก็ยังจะอยู่ใกล้กับห้อง maid อีกด้วย แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูทีหลังนะคะ ตอนนี้ไปดูในบ้านกันก่อนค่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ จุดแรกที่เราจะเจอเลยก็คือเพดาน Double Volume OR แบบนี้ค่ะ เพดานสูงถึง 6.4 เมตรเลยนะคะ โซนนี้แนะนำต้องติด chandelier สวยๆเลยค่ะ เพราะจะช่วยขับให้บ้านของเราเนี่ยอลังการมากยิ่งขึ้นทำให้ไม่ว่าคนในบ้านหรือว่าแขกที่มาเยี่ยมเยียนมาเนี่ยประทับใจแน่นอนค่ะ เดินถัดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับโซน living ขนาดใหญ่ค่ะ ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะว่าโซนนี้กว้างมากๆเลย แล้วก็ยังปลอดโปร่งนะคะ ด้วยช่องแสงรอบด้าน มาถึงตรงนี้ขอพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันก่อนดีกว่าค่ะ โดยทางโครงการนะคะเขาจะติดตั้งระบบ Magnetic Sensor และ Shock Sensor ที่ประตูหน้าต่างชั้น 1 และชั้น 2 โดยเมื่อเกิดเหตุนะคะ ก็จะแจ้งเตือนไปยังเจ้าของบ้านและศูนย์รักษาความปลอดภัยทันทีเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโซนนี้เราจะตกแต่งยังไงได้บ้าง กว้างๆแบบนี้เราสามารถวางโซฟาตัวใหญ่ๆ ให้เหมาะสมกับฐานะของเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับแขกแบบ OR หรือว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวของคนในครอบครัวด้วยก็ยังได้ บริเวณนี้นะคะเรายังสามารถ built-in ตู้โชว์ค่ะ หรือชั้นวางทีวีอีกก็ยังได้นะคะ ถัดจาก Living Area นะคะ เราก็จะเจอกับ Dining Area ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นโซนนี้กว้างขวางมากๆ สามารถวางโต๊ะ Long Table 10-12 ที่นั่ง รองรับครอบครัวใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ ด้วยความที่โซนนี้จะเชื่อมต่อกับห้องรับแขกของเรานะคะทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งโซนอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งโซนนี้จะมีกระจกอยู่โดยรอบเลยนะคะ สามารถให้เรา connect กับพื้นที่สีเขียวข้างบ้านได้สบายๆ แนะนำให้วางโต๊ะจิบชาจิบกาแฟหรือว่า daybed ทำให้เป็นมุมพักผ่อนที่ส่วนตัวขึ้นมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่ตรงนี้ครบฟังก์ชันเลย แต่ยังมีพื้นที่อีกหนึ่งโซนเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็น pantry area นะคะ ทางโครงการเขาได้จัดเตรียมระบบมาให้แล้วเรียบร้อย เจ้าของบ้านสามารถดีไซน์ฟังก์ชันได้เองเลย ว่าจะทำเคาน์เตอร์บาร์นะคะ หรือว่า island หรูหราก็ยังได้ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารเบาๆค่ะ หรือว่าอาหารเช้า แต่ถ้าวันไหนอยากจะทำอาหารหนักๆ ทางโครงการเขาก็มีห้องครัวปิดมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาทุกคนไปชมเลยค่ะ ห้องครัวปิดที่นี่กว้างขวางน่าใช้งานไหมคะ โดยทางโครงการจะมีเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่รูปตัว L พร้อม top และพื้นที่สำหรับวางตู้เย็น2ฝาขนาดใหญ่ แน่นอนว่าเจ้าของบ้านเพียงแค่เติมหน้าบานแล้วก็built-in สวยๆเข้าไป ก็กลายเป็นห้องครัวในฝันของทุกครอบครัวแล้วค่ะ ห้องครัวปิดตรงนี้นะคะ เรายังสามารถเปิดเชื่อมต่อกับ maid plaza หลังบ้านของเราได้อีกด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับโซนครัวค่ะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโซน maid plaza นะคะ ประกอบไปด้วยลานซักล้าง แล้วก็ห้องพักแม่บ้านถึง 2 ห้องด้วย ความพิเศษของ maid plaza นะคะ จะแยกออกจากตัวบ้านค่ะทำให้คนในบ้านเนี่ยได้รับความเป็นส่วนตัวแม้คุณแม่บ้านจะทำงานอยู่ด้วยค่ะ ในบริเวณเดียวกันนี้นะคะ เรายังมีทางเข้าบ้านอีกหนึ่งจุดค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพิเศษเลยก็คือจะมีทางลาดให้ด้วย ถ้าวันไหนนะคะไปซื้อของมาเราสามารถขนของเข้าบ้านได้อย่างสะดวกเลยค่ะ หรือถ้าบ้านไหนนะคะที่มีผู้สูงอายุเนี่ยตอบโจทย์การใช้วีลแชร์มากๆเลย เพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับห้องนอนชั้นล่างได้ง่ายเลยค่ะ และนี่คือห้องนอนชั้นล่างของบ้านหลังนี้หรือห้องนอนที่ 5 ค่ะ โดยทางโครงการออกแบบมาให้เป็นแบบ Universal Design รองรับการใช้งานของทุกช่วงวัยเลย การออกแบบของห้องนี้นะคะ จะมาพร้อมประตูบานใหญ่พิเศษค่ะ และห้องน้ำที่ไม่มีสเต็ป โดยภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตขนาดใหญ่ หรือ 3.5 ฟุต 2 เตียงเลยก็ยังได้ บ้านไหนนะคะ จะปรับห้องนี้เป็นห้องทำงานทางโครงการเขาก็มีหน้าต่างมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และอีกหนึ่งไอเดียที่แนะนำเลยนะคะ สามารถทำเป็นห้องดูหนังแบบ private ส่วนตัวเลยก็ดีค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ของชั้นหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่ากว้างขวางใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้น 2 ซึ่งจะมีถึง 4 ห้องนอนด้วยกัน จะมีอะไรบ้างตามมาดูกันค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ เราก็จะเจอกับโถงค่ะ ที่เชื่อมต่อกับ Double Volume ทำให้โซนนี้โปร่งโล่งโอ่อ่าน่าอยู่มากๆ และโซนนี้จะมี Family Area อีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวของคนในครอบครัวค่ะ สามารถจัดวางโซฟา ชั้นวางทีวี หรือว่าโต๊ะไว้สำหรับทำงานทำการบ้านก่อนเข้านอนก็ยังได้ หรือจะตั้งเปียโนสำหรับลูกๆ ไว้เล่นอีกก็ยังได้นะคะ แล้วโซนนี้ยังจะมีห้องเก็บของมาให้ด้วย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับบ้านหลังใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ และโซนหน้าบ้านก็ยังจะมีอีกหนึ่งห้อง ซึ่งห้องนี้สามารถปรับเป็นห้องพระได้เลย แต่ถ้าบ้านไหนอยากจะได้ Family Area กว้างๆ สามารถทุบรวมกันแล้วก็เชื่อมให้ใหญ่ขึ้นได้เลยค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือห้องนอนของบ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องนอนที่กว้างที่สุดก็คือ Master Bedroom ค่ะ ซึ่งภายในห้องนี้นะคะจะได้พื้นที่ทั้งฝั่งของบ้านหลังนี้ไปเลยค่ะ โดยเราสามารถวางเตียงใหญ่ๆ อย่าง King Size ไปจนถึง Emperor Size ได้สบายๆ เลยนะคะ และนอกจากนั้นเรายังจะสามารถจัดวางโซฟาเพื่อพักผ่อนส่วนตัวได้อีก ภายในห้องนี้นะคะ ยังสามารถจัดทำ Walk-in Closet แบบเต็มฟังก์ชันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะแยกเป็นฝั่งของคุณสามีหรือของคุณภรรยาก็ได้สบายๆเลยนะคะ โดยห้องนี้นะคะยังจะมีระเบียงส่วนตัวให้เราได้take view บรรยากาศดีๆ ภายในโครงการอีกด้วย และภายในห้องนี้นะคะยังมีห้องน้ำขนาดกว้างล้อไปตามขนาดของห้องนี้ด้วยค่ะ โดยภายในสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ ทั้งอ่างล้างหน้า His and Her Rain Shower และอ่างอาบน้ำค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบน้ำร้อนน้ำเย็นให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เรียกว่าห้องนี้ครบสมบูรณ์แบบเหมาะที่จะเป็นห้องของเจ้าของบ้านเลยละค่ะสำหรับห้องนอนรองของบ้านหลังนี้จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวแล้วทุกห้องนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 กันก่อน ซึ่ง 2 ห้องนี้จะขนาดใกล้เคียงกันเลยค่ะ สามารถวางเตียง king size ใหญ่ ๆ นะคะ โต๊ะทำงานทำการบ้าน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งแบบ full function ยังได้เลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องลูกชายหรือห้องลูกสาวอยู่ได้ตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวต้องขอแนะนำเป็นห้องนี้ค่ะ ซึ่งคือห้องนอนที่ 4 โดยจะมีโถงทางเดินทอดยาว และแยกออกไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน ใครที่ชอบความ p r i v a t ต้องชอบมากแน่ๆ สำหรับครอบครัวไหนที่เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ สามารถปรับห้องนี้เป็นห้องนอนอีกห้องได้ด้วยเหมือนกันค่ะ และยังสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ และมีมุมสำหรับทำ walk-in closet อีกด้วย แต่ถ้าสมาชิกในบ้านยังไม่เยอะนะคะ แนะนำทำห้องนี้เป็นห้องทำงานอีกก็ดีค่ะ เพราะว่าสามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ได้เลย หรือชั้นวางหนังสือนะคะ และข้อดีของโซนนี้เลยก็คือจะได้แสงรอบด้านค่ะ และยังได้ความ p r i v a t เพราะแยกออกจากโซนอื่นๆของบ้านอีกด้วย โครงการนิยามบรมราชชนนีไม่ได้มีความพิเศษแค่ตัวบ้าน แต่ยังมีคลับเฮาส์ Modern Classic style ที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ โดยภายในนะคะจะมีเลาส์รับรองค่ะ แล้วก็ห้องประชุมสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย แล้วนอกจากนั้นยังมีห้องนวด ห้องซาวน่า ฟิตเนส อุปกรณ์ครบครัน ภายนอกก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือที่มาพร้อมกับสระเด็กและระบบจากุชี่ค่ะ และยังร่มรื่นด้วยพื้นที่สีเขียว private park สวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึง 2 ไร่ ที่เป็นแนวยาวทั่วทั้งโครงการ พร้อมกับ jogging track โดยรอบวิ่งออกกำลังกายเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศดีๆ ใช้เวลากับครอบครัวได้เลยค่ะ ส่วนต่อมาซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้และเป็นไฮไลท์สำคัญจาก Central Pattana ก็คือระบบความปลอดภัย 7 ระดับ เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ อย่างแรกเลยคือ Double Gate Security เข้าออก 2 ชั้น ที่จะมีระบบ License Plate อ่านป้ายทะเบียน และระบบ VMS Security แจ้งเตือนถึงลูกบ้านเมื่อมีแขกมา โดยจะมีพื้นที่สำหรับ Guest Area อยู่ระหว่างกลางค่ะ เวลามีแขกมาเยี่ยมก็สามารถนัดเจอกันบริเวณนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวให้ลูกบ้านทุกคนที่อยู่ใน Residential Area ด้วย ต่อมาก็คือมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และยังมี CCTV กระจายทั่วโครงการถึง 42 จุดค่ะ และเพิ่มความอุ่นใจด้วยรั้วรอบโครงการสูงพิเศษถึง 3 เมตร และภายในบ้านยังมี Magnetic Sensor และ Shock Sensor สัญญาณกันขโมยที่ประตูหน้าต่างทุกบาน เรียกได้ว่าครบครันปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ ตัวโครงการนะคะจะอยู่ติดถนนบรมราชชนนี ถนนใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑล และถนนเพชรเกษม ซึ่งทั้ง 3 เส้นนี้เป็นเส้นที่เชื่อมต่อไปยังโซนต่างๆ ในกรุงเทพ แต่สำหรับการเข้าออกเมืองวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือทางคู่ขนานลอยฟ้าที่อยู่ด้านหน้าโครงการค่ะ ซึ่งเส้นนี้เชื่อมต่อกับทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกด้วยสำหรับรอบๆ โครงการก็เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเดอะพาซิโอพาร์คเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตลาดสดธนบุรี หรือจะเป็นโรงพยาบาล สถานศึกษามากมาย ทั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาอีกด้วยค่ะ ทั้งดีไซน์สวยหรูหราโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ พร้อมคุณภาพทุกรายละเอียดและฟังก์ชัน ทำเลดีมีศักยภาพ และยังตอบโจทย์ความ p r i v a t ที่ทำให้โครงการนี้เป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบที่จะสะท้อนความสำเร็จและความภาคภูมิใจของผู้อยู่อาศัยได้จริง ๆ ค่ะ และขอย้ำอีกทีนะคะ โครงการนี้ Exclusive เพียง 71 ยูนิตเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเยี่ยมชมโครงการสามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ที่นิยามบรมราชชนนีค่ะ สำหรับคลิปหน้าจารย์และ Modern Property จะพาทุกคนไปชมที่ไหน รอติดตามได้เลยนะคะ